เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยครับ วันนี้เราอยู่ในเกม TTD หรือ Toilet Tower Defense นะครับ ก็วันนี้ผมก็ได้จัดเซตเตอร์กีมาเรียบร้อยครับ ซึ่งคนยืมที่เรายืมมานั่นก็คือบักไลออนของเรานั่นเองนะครับ ก็ช่องนี้ไปกดติดตามได้นะครับ พี่แกจะไลฟ์แบบดูเยอะกว่าช่องเราอีก ฉะนั้นสามารถไปดูได้นะครับสำหรับคนที่อยากได้ตัวละครฟรีหรือว่าอยากจะได้ unit ฟรีหรืออยากเล่นเป็นเพื่อนเขานะครับ ก็ไปเล่นได้นะครับสำหรับคนนี้นะ โอเค ขอเข้าเรื่องนะครับเซตเตอร์กีเนี่ยทั้งมีจะมีทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ตามกล่องที่ผมไปศึกษามา ซึ่งจริงไลออนมันบอกผมเนี่ยแหละ ส่วนตัวเงินเนี่ยผมไม่จำกัดว่าตัวอะไร ผมเลยขอเอาแซนต้าแล้วกันนะครับเอาจริงไม่ต้องใช้ก็ได้นะ แต่ผมไม่รู้ว่าเชฟใช้ค่าเงินอัพเยอะไหม ก็ผมขอดูก่อนนะครับว่าเชฟพี่ <laughs> ตอนแกให้มาเนี่ยมันมีลายเซ็นด้วย ซึ่ง damage ถึง แปดพัน ครับ ก็น่าจะทำให้ slow ได้ดีมาก ต่อมาครับก็เจ้าลาเตอร์กีเนี่ย damage พันแปดร้อยนะครับสูงสุดนะครับ ถือว่า เอ โอ อี เลยนะ แล้วก็สองตัวสุดท้ายก็เออหลายๆคนก็เห็นแล้วล่ะ ฉะนั้นก็อย่าไปพูดถึงกับพวกนี้เลย มันไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับสำหรับผมนะ โอเคเดี๋ยวเราไปไปลงกันเลยดีกว่าครับ let's go โอ้โหสำหรับน้องๆหนูๆเนี่ยอยากได้ตัวดีๆเหมือนพี่นะครับผมก็จะมีร้านมาแนะนำนะครับผม Lion Shop นั่นเองครับ ซึ่งร้านนี้ครับก็ขายเกมไม่ว่าจะเป็น Toilet Tower Defense หรือ Pet Sim เก้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็ส่วนรายละเอียดต่างๆเนี่ยจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปของผมนั่นเองนะ หากคุณผู้ชมสนใจเนี่ยก็ไปใช้บริการได้เยอะๆนะครับ ได้ที่ Lion Shop นั่นเอง อื้อหือหน้า ยู ไอ สวยขึ้นเยอะนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ โอ้โห อัปเดตดิๆแต่ละครั้งเนี่ยสุดจัดประหลัดบอดจริงๆ แต่ว่าก่อนที่เราจะพูดถึงขนาดนั้นนะครับ เราขอวางฟาร์มเงินนะครับแบบเดิมไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็ ยู ไอ ที่เราเห็นกันอยู่นี้นะครับ พวกหัวกล้องคือ unit ที่เราวางนะครับ ได้แค่ สิบห้า ตัวทำไมมันน้อยจังวะ แล้วก็โถส้วมที่มันลงมาด้านล่างหมายถึงว่าแต่ละ wave มันออกมาแล้วกี่ตัว ซึ่งมันจะรวมกับ wave เก่าถ้ามันยังไม่ตาย นั่นไง มันมาเพิ่มอีกนะครับ โอเค เราไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนครับ เราวางแซนต้าไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งผมไม่มั่นใจว่ามันตันแค่สามตัวไหม แต่ถ้าตันแค่สามตัวมันก็ยังอัพได้เลยนะเว้ย ฉะนั้นเนี่ยผมจะเริ่มจากวางตัวที่ใช้เงินน้อยสุดก่อนครับ เพราะว่ามันจะค่อยๆอัพไปเรื่อยๆนั่นเองนะ โอเค ตอนนี้นะครับผมมีเงินร้อย สองร้อยเป๊ะๆนะครับ ผมก็จะวางเจ้าตัวนี้นะครับ ประมาณตรงนี้แล้วกันนะ ไป พลไก่งวง อืม คิดถึงมาก โอ้ กล่องไก่งวงเก็บไม่ครบอ่ะ แต่ไม่เป็นไรครับ ผมมีแค่สองตัวก็ถือว่าทันแล้วกันนะ โอเค มันยัง เฮ้ย อัพต่อครับ โอเค ก็นะครับ มัน เอ๊ะ ทำไมเองมี โอ้ ต้นเกมดีนี่ โอเคนะครับ ก็ผมจะให้พี่แกแบกไปก่อนแล้วกันนะครับ ขอใช้เวลาสักครู่นะครับผม โอเค อัพไปอีกหนึ่งขั้นครับ ก็มันใช้เงินเยอะขึ้นแล้ว ก็ผมว่านะครับ แค่ตรงนี้ก็พอแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ อัพเงินแต่ละตัวไปก่อน ผมจะอัพเงินให้พวกนี้นะครับ ให้เงินผม ห้าร้อย เลยนะครับ เพราะว่าช่วง wave หลังๆเนี่ย เดี๋ยวตัวพวกนี้ผมจะวางแบบให้ครบ สิบห้า ตัวแน่นอน ฉะนั้นผมขอเอาเงินต้นเกมเนี่ยเยอะๆไปเลยแล้วกันนะ โอเค เราเหลืออีกขั้นเดียวนะครับ ก็ขอรอเงินสักครู่นะครับผม โอเค เสร็จเป็นหนึ่งตัว ขออนุญาตอัพอีกสองตัวนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เงินเราอัพถึงห้าร้อยสามตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะอัพ เอ่อ โอ้โห หลับแล้วด้วยนะครับ เตอร์กีของเรา โอเค ไม่เป็นไรครับ เราอัพได้นะครับ โอเค พี่แก max level นะครับ ก็คือ damage สูงสุด หกร้อย นะครับ วงกว้าง ยี่สิบห้า cooldown แค่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ แต่ damage น้อยมาก ก็ ก็ ก็ถูกแล้วล่ะ ถ้า damage น้อยแต่ cooldown ช้าเนี่ย คือควรไม่เท่าเทียมนะครับโอเค ตัวต่อไปนะครับ ก็คือไอตัวปลานกของเรานะครับ ก็คือ Turkey Camera นะครับ คือถ้ามีเจ้าหัวลำโพงเนี่ย คือ Turkey Camera มันก็ต้องมีนะครับ ฉะนั้นผมจะวางสองตัวนี้ครับ ให้อยู่ใกล้ๆกันนะครับ อืม อยู่ใกล้ๆกัน อ่ะ ร่วมมือกันนะครับ โอเค อ่า นี่ครับ เอาไก่มาซอยจุแซ่บๆนะครับ โอ้ เอาไก่เตอร์กีไก่งวงนะครับ มาซอยจุแซ่บๆเลย อืม พวกโถส้วมก็ตายห่าไปเลยนะครับ โอ้ ไม่เหลือนะครับ โดนไก่งวงเก็บหมดไม่สนรู้ไก่ โอ้โห เซตไก่งวงน่าจะง่ายแล้วล่ะ ผมว่าถ้าเราเอาเชฟมาเนี่ย คือแบบ โอ้โห ง่ายเลยอะเพราะเชฟยิ่งวางเยอะ คือยิ่ง ยิ่งแบบมอมมันมากในการปาพิซซ่านะ โอเค เราเหลืออีกขั้นเดียวนะครับ ซึ่งใช้เงินเยอะจังวะ ก็ขออนุญาตนะครับ อัพตัวเงินอีกเช่นเคยนะครับ โอเคครับ อัพเงินขั้นนี้พอก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะรอนะครับ ให้เจ้า Turkey Cameraman เนี่ยสามารถอัพได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้น่ะ ผมมองแล้วว่า damage อะโคตรดีฮะ damage ถ้าบวกไปอีก สามพัน เนี่ย แล้ว cooldown มันเหลือแค่ ศูนย์จุดสอง เนี่ย คือแบบโคตรมีประโยชน์อะเออมัน มันจะซอย ซอยแบบซอยยับยับเลยอะแม้ว่าพี่แกนะครับจะไม่ใช่ เอ โอ อี เหมือนตัวนี้ แต่ว่ามันซอยทีละตัวถือว่าเร็วแล้วนะเออ โอเค อัพไปอีกหนึ่งขั้นครับ level max เรียบร้อยนะครับ โอเค ตอนนี้มันสามารถซอยแบบ ซอยไม่หยุดจริงๆนะครับ โอเค พวกโถส้วมตายเรียบเลยนะครับ โอเค ต่อมาครับเจ้ารัสเตอร์กีนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย โอ้โห เอ โอ อี แน่นอนครับ คือมันเป็น Speakerman นะ ฉะนั้นเนี่ยผมขอวางตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นการบอกว่าพวกนี้เนี่ยคือสีทหารชั้นยอดนะครับ โอเค เราจะวางพี่แกไปก่อนนะครับ โอเค แล้วเราก็จะอัพไป อัพไปอีก โอเค น่าจะเหลืออีกขั้นเดียวแล้วมั้งครับ เลเวลไม่น่าเยอะขนาดนั้น โอ้โห มันทั้งซอย มันทั้งปล่อย <laughs> มันเป็นการเอาไก่งวงเหมือนเจ้า Turkey Camera ครับ เป็นการปรับเป็น เอ โอ อี แทนหรือเปล่า ผมไม่มั่นใจนะ แต่ว่ามันซอยยับจังวะ <laughs> โอ้อะ อัพอีกครับ โอเค เวล max ครับ damage แค่พันแปดร้อยคือน้อยกว่าไอตัวนี้นะครับ เออ น้อยกว่าตัวนี้ แต่ว่าวงอ่ะกว้างกว่านั่นเองนะครับ แถมมันเป็น เอ โอ อี ก็คือโดนหมู่นั่นแหละ ก็ ก็เราเอามาเปรียบไม่ได้ ไอตัวเนี้ยตีทีละตัว ไอเนี่ย เอ โอ อี เก็บหมดนะครับ โอเค ต่อมาตัวสุดท้ายครับที่เรายังไม่ได้ใช้เลย นั่นก็คือเชฟนั่นเองฮะ คือเชฟเนี่ย คือผมอยากได้มานานแล้ว แต่ว่าเรายืมเข้ามาก็ต้องคืนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะวางเชฟไว้ก่อนครับ ปึ๊บ อัพ อัพ อ่า โอเค มันเป็นการปาพิซซ่านะครับ ถ้ามันใส่สับปะรดพวกโถส้วมรับไม่ได้แน่นอน <laughs> คนอิตาลีไม่อยากให้ใส่สับปะรดในพิซซ่านะ โอเค เป็นการปาพิซซ่า แล้วถ้าเข้าวงแดงๆก็คือปาพิซซ่ารัวๆหรือเปล่า โอเค ตอนนี้ damage สี่พันสองร้อย นะครับ cooldown คือช้ากว่าพวกนี้อยู่แล้ว คือถ้า cooldown เร็วแต่ว่า damage เยอะเนี่ย คือขี้โกงไปหน่อยนะ ก็น่าจะเหลืออีกแค่ขั้นเดียวนะครับสำหรับเชฟของเรานะครับ ก็คือแบบ easy แล้วครับ wave หลังๆเดี๋ยวผมจะวางแต่เชฟเชฟเชฟนะครับ เพราะว่ามันน่าจะช่วยได้เยอะกว่านั่นเองนะ โอเค อัพไปอีกนะครับ โอเค ตันแล้วนะครับสำหรับเชฟนะครับ ก็คือ cooldown แค่ ศูนย์จุดห้า นะครับ damage แปดพัน เลยเว้ย แถมวงอ่ะเป็นทั้ง splash นะครับ เป็นตัวแรกๆที่เป็นวง splash นะครับ จากนั้นเนี่ย ไหนๆผมก็ไหนๆวางพี่แกแล้วเนี่ย ผมขอ cap พวกนี้นะครับ เป็นสีทหาร เออเอ้ย หันมาหันมาหากล้องกัน โอเค cap ไปเรียบร้อยนะครับ โอเค อ่า ไม่รู้ภาพสวยไหม แต่ว่า cap มาเรียบร้อยนะครับสำหรับสี่ทหารชั้นยอดของเราวันนี้นะครับ ก็ต่อมาครับ ไหนๆเราก็ว่างแล้วแถมมีตัวละครวางได้อีกตั้ง ห้า ตัว เอ้ย แปด ตัวนะครับ ก็ขออนุญาตวางเชฟล้วนเลยละกันนะ เพราะว่าเชฟน่าจะจัดการได้แบบ easy มาก เดี๋ยวขอวางตรงนี้นะครับ แล้วก็อัพไป โอเคครับ ตอนนี้ wave สามสิบเจ็ด แล้วครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาอัพเชฟ อ่า เรียบร้อย อัพเรียบร้อย ก็ตอนนี้นะครับ ก็ไวนะครับ เออ คือเชฟแปลกจัดเลยนะครับ ตอนนี้ คือสี่ตัวทหารเสือเนี่ย ผมเอาไว้แบบกันด่านสุดท้ายจริงๆอ่ะ ก็คือแบบ เอ แอล อี ตี ตีธรรมดา เอ แอล อี แล้วก็ตีหมู่นะครับ เออ มันผัดกันตีนั่นแหละ เดี๋ยวผมจะอัพเงินนะครับ ไปอีกนะครับ เพื่อหาเงินในอนาคตเว้ย ตอนนี้เราขาดแค่สี่ตัวนะครับ ในการที่จะวาง unit เพิ่ม แต่ก่อนที่เราจะวางพวกนั้นได้เนี่ย ผมว่าควรตุน อ่า ตุนเงินแบบเยอะๆเลยอ่ะ เออ เพื่อแบบใช้ในอนาคตจริงๆอ่ะ เอ้ย แต่ แต่มันจะหลุดไหมเนี่ย ไม่น่าหลุดหรอกมั้ง เออ โดนทั้ง เอ แอล อี แล้วก็โดนทั้งอะไรไม่รู้อะ เออ รอดอยู่ รอดอยู่นะครับ ระวังแค่กิจอย่างเดียวนั่นแหละ ถ้ากิจหลุดเมื่อไหร่คือแบบร้องจากแน่นอน อืม กิจหลุดเมื่อไหร่คือร้องจากนะครับ แล้ว แล้วมันประเด็นก็คือมันหลับได้ เพราะว่าเราไม่ได้เอา medic มานั่นเองนะครับ ก็ทำไงได้อะ ก็แบบมันวางได้แค่ห้าตัว เออ ก็ใช้ตัวเงินอย่างเดียวน่าจะคุ้มกว่า เพราะถ้าไม่มีเงินก็วางพวกนี้ไม่ได้นะครับ โอเค ไม่เป็นไร มันหลับเดี๋ยวมันก็ตื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะวางแบบ เรียกว่าไงดี เชฟแบบมหาศาลอะ เออ วางทั้งหน้าทั้งหลังอะ แบบกันให้แบบมันเข้าไม่ได้อะ ตอนนี้ขออัพเงินก่อนนะครับ อีกขั้นเดียวเดี๋ยวแบบผมจะไปวางเชฟแล้ว ตอนนี้เวสสี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตฟาร์มเงินแป๊บนึง โอเค wave สี่สิบหกแล้วนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่เห็นน้องกิจเลยนะครับ น้องกิจอยู่ไหนเอ่ย คือตอนนี้น่ะเหมือนจะหลุดนะครับ แต่ก็ไม่หลุดนะครับ เพราะว่าเชฟเราช่วยกันอยู่ แต่เฮ้ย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 มันจะหลุดปะเนี่ย ไม่เอานะ ไม่เอานะ อย่าเพิ่งหลุดนะ เฮ้ย rocket มาครับ rocket มา ผมว่านะ เราโอ้โหเริ่ม lag แล้วฮะ เดี๋ยวเราจะวางนะครับลาเตอร์กีไว้อีกนะ เพื่อ เอ โอ อี โดยเฉพาะ เดี๋ยวเราจะขายตัวเงินในช่วงสุดท้ายนะครับ โอเค แต่ตอนนี้ทำไมมันหลับเร็วจังอะเกิดมาหลับเลยเหรอ อย่าเพิ่งหลับดิ อ่า โอเค เอ โอ อี ไว้ก่อนครับ ตอนนี้ผมผมต้องหยุด auto skip จริงๆแล้วล่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเอาไม่อยู่แล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มไม่ไหวแล้ว เออ เริ่มสิ้นหวังแล้วฮะ ตอนนี้ ตอนนี้เดี๋ยวผมขอเอาเงินมาก่อนครับ ขายตัวเงินทิ้งนะครับ ขายดีครับ อ๋อหลับนะครับ โอ้โห โอเค หายหลับแล้วหายหลับแล้ว โอเค มาแป๊บนึงนะ ขอว่า เฮ้ยเฮ้ย เอ้า กีบตายเรียบร้อยครับ โอเค เราต้องระวังแค่บอสครับว่ามันจะหลุดมาไหม แต่ตอนนี้ผมยังไม่ skip นะครับ เพราะว่าเอาไม่อยู่นะครับ ตอนนี้ เออ เริ่มเอาไม่อยู่ครับ เพราะว่าเราไม่ได้เอา medic มานั่นเอง ฉะนั้นเราควรย้ายเชฟมาครับ มาไว้ด้านหลังให้หมดเลย โอ้โห หลับ หลับแล้ว หลับแล้ว หลับหมดเลย โอเค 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 เดี๋ยวผมจะไม่ skip นะครับ จนกว่าจะเคลียร์พวกนี้หมดกันนะครับ ตอนนี้มีโถส้วมทั้งหมด สี่สิบ นะครับ ตอนนี้เริ่มตายเร็วขึ้น เฮ้ย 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 เอ็งจะ เฮ้ย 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 จีเหลี่ยม สามจุดศูนย์รวมร่างกัน กลายเป็นจีเหลี่ยม หกจุดศูนย์ แล้วก็ตายครับไปเรียบร้อย เดี๋ยวนะ minigun แล้วก็ดูโอเบะ โอ้โห เฮ้ย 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 คือถ้าพวกนี้เคลียร์ได้เนี่ย ผมไม่ห่วงแล้วนะ อนาคตอะ เออ แต่ตอนนี้เงินผมแบบนอนหลับรัวๆเลย โอเค เราจะขายลาเตอร์กีตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็มาวางเชฟด้านหลังนะครับ เพราะว่ามีแววจะหลุดแฮะ ใช่ เหมือนมีแววจะหลุดนะครับ แล้วผมวางยังไง อ๋อ ตรงนี้นะครับ โอเค วางไป อัพด้วยนะครับ ตอนนี้ เหมือนเชฟจะเป็นคนแบกแบบขั้นสุดยอดแล้ว เพราะว่าสองตัวนะครับ เจ้าเตอร์กีคาเมล่ากับเตอร์กีสปีกเกอร์แมนแบบหลับปุ๋ยเลยอะ อือเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว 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 ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ร่างเล็กจะหลุดไหม แต่โดนพิซซ่าปลาขนาดนี้ มันหลุดอยู่แล้วล่ะ แต่ไม่เป็นไร มี เอ โอ อี กำลังจัดการให้อยู่ โอเค ผมจะไม่ skip นะครับ ตอนนี้ ผมจะไม่ skip แล้วตัวนี้พวกแกสองตัวตื่นขึ้นมา เดี๋ยวนี้เลย จะขายครับ เอาขายไม่ได้อีก อุ๊ย เดี๋ยว บอสมาแล้วเหรอ บอสมาเร็วจัง โอเค ไม่เป็นไร ตัวนี้นะครับ ผมขายทิ้งแล้วนะครับ กลายเป็นเจ้าเชฟแทนนะ เพราะว่าเริ่มหมดประโยชน์แล้วครับ ไอ้หลังๆ โอเค เดี๋ยวเราเคลียร์บอสก่อนนะครับ ตอนนี้โถร่วมนะครับ มีบอสมาอีกตัวหนึ่งนะครับ คือแบบอะไรครับเนี่ย โอ้โห เอาไง เชฟจะเคลียร์ไหวไหม คือตอนนี้น่าจะไม่น่ามันน่าจะตายอยู่แล้วล่ะ แต่ด็อกเตอร์นะดิ เอา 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 เฮ้ย ด็อกเตอร์อะ เอา เอา ด็อกเตอร์ผมหายไปไหนอะ คุณผู้ชมครับ เห็นด็อกเตอร์ตายไหมครับ ผมไม่รู้นะ แต่ขอดูดิ ถ้าเชฟแค่พวกกองหน้าหน้านี้นะ มันฆ่าได้เนี่ย คือแบบสุดยอดมากแล้ว โอเค ผมเชื่อแล้วว่าพวกกองหน้าเนี่ยมันแข็งแกร่งฮะไอเชฟ ฉะนั้นเนี่ย wave สุดท้ายเนี่ยขายยกตี้เลยฮะเหลือแต่เชฟ โอเค โอเค มันตีแต่เงิน ตีแต่เงิน เรียบร้อยตายไปที่ที่สุด โอเค ไป ต่อเลย ต่อเลย skip เลย โอเค ตอนนี้นะครับ เรากำลังเข้าสู่ใกล้ wave สุดท้ายแล้วครับ คือถ้าเรามาแพ้ wave สี่สิบเก้านี่แบบ รับไม่ได้นะครับ แบบเรามาถึงไกลขนาดนี้แล้ว ไม่น่าแพ้แล้วมั้ง เออ คือแบบมาไกลมากนะครับตอนนี้ ผมว่าเตอร์กีอะแบกไหวอยู่แล้วล่ะเออโดยเฉพาะเชฟเนี่ย the แบกของจริง เดี๋ยวรอพวกมันนะครับมาให้ได้ก่อน เพราะว่าผมจะรอฟาร์มเงินนะครับ ผมจะไม่ skip wave นะครับ เพราะว่าถ้า skip คือบรรลัยแน่นอน ต่อดูก่อนว่าโถส้วมอ่ะมีทั้งหมดกี่ตัว เหมือนว่าจะมีหกสิบตัวปะหรือห้าสิบสาม หรือมันค่อยๆออกมาฮะ ผมว่ามีแค่ห้าสิบสามตัวแหละเออ น่าจะแบบไม่เยอะแล้วนะ มา เจ้าไอตัววิศวกรครับ เองจะทำอะไรพวกเราได้เออเอ้ยเดี๋ยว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 เองกอดด้วยกันเฮ้ยโอ้โหเองมีความรักต่อกัน <laughs> เออมีความรักต่อกันก็ไม่รอดเฮ้ยนี่มันปรสิตนี่ว่าไอ้พาราไซต์อืมทำอะไรพวกเราไม่ได้หรอกโดนสอยยับเรียบร้อยตายไปเรียบร้อยนะครับ มันตู้ไมโครเวฟนี่ <laughs> ตู้ไมโครเวฟมาอีกแล้ว โอเคเจ้าตัวฟอร์ทอยเลตก็ไม่น่ารอดเหมือนกัน เพราะว่ามันโดนพลังความร้อนของพิซซ่าฆ่าตายแน่นอน ตอนนี้ผมว่าไม่มีอะไรน่าห่วงนะครับ ก็ห่วงแค่ไอ้สองตัวนี้ที่มันมีโอกาสจะหลุดหรือเปล่า ก็ไม่น่าหลุดนะ ขนาดเจ้าบอสด็อกเตอร์มันยังไม่รอดเลย ผมว่าไอ้ไมโครไมโครเวฟกับไอ้ตัวระเบิดตัวนี้ก็ไม่น่ารอดเช่นกันฮะ ตอนนี้เราเล่นมาถึง ยี่สิบ นาทีแล้วครับ ก็ คือแบบอยากให้ความตื่นเต้นอ่ะ ใช่ครับ skip ครับ อ่า wave สุดท้ายนะครับ กับความบรรลัยที่กำลังจะมา ฉะนั้นเนี่ยผมจะขายตัวที่แบบไม่จำเป็นนะครับ ก็มาวางเชฟดีกว่านะครับเออเชฟดีกว่าเยอะนะครับ ก็ดูดิครับว่าจะรอดหรือจะร่วงนะครับ ก็หากคุณผู้ชมอยากเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยโปรดกด sub ให้ผมด้วยนะครับ เออ เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ หรือกดไลค์ให้ถึง อ่า เท่าไหร่ก็ได้ครับ เออ ยี่สิบขึ้นได้ไหมอืม ก็ เอ้ย โดนสอยไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเชฟนะครับ จะเอาอยู่ไหมนะครับ ตอนนี้คือ wave สุดท้าย บอสก็โผล่ออกมาแล้ว คือมีแค่สิบสี่ตัว คือแบบน้อยมากเลยอะเออ ผมว่ามันดูน้อยกว่าที่ผมเคยเล่นนั่นน่ะ อืม ตอนนี้เราจะเหลือแค่ลาเตอร์กีนะครับ แล้วก็เจ้าเชฟนะครับ แค่นี้ครับ เพราะว่ามันดู damage เยอะ เอ่อ ตัวนี้ เอ โอ อี damage อาจจะน้อยหน่อย แต่ตัวเนี้ย damage ทีละตัวเนี่ย แปดพัน แน่นอน แถมเราวางหลายตัวนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องที่บอสมันจะหลุดเข้ามานะครับ ถ้าหลุดก็แค่ทำใจแค่นั้นเอง โอเค ตอนนี้เราจะมาดูว่ามันจะเอาอยู่ไหม ผมว่าอยู่แหละ เออ มีทั้ง เอ โอ อี แล้วก็ตีทีละตัวนะครับ หลายๆตัวเลย ก็ตอนนี้นะครับ มีทั้งหมด สิบสาม ตัวนะครับ ที่โจมตีอยู่ คือน้อยมากนะครับ ก็ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ ผมแบบอยากจะวางอะไรเล่นๆอ่ะ เออ ขอวางเล่นๆแล้วกัน โอ้ เงินไม่พอ <laughs> เงินไม่พอนะครับ ก็ไม่เป็นไร อ่ะ วางไปอีกตัวนึง คือยังไงก็อัพไม่ถึงอยู่ละ ตัวนี้อัพถึงอยู่ตัวเดียวครับ แต่ตัวนี้อัพไม่ถึงก็ไม่เป็นไรฮะ damage ก็เยอะละ โอเค เราจะเหลือแค่บอสตัวเดียวที่แบบ ทำไมเดินช้าจังวะ เอ้ย ตะแก่ โอ้โห เดินโคตรช้าเลย โอ้โห เลือดตั้งสามล้าน อืม สู้พวกเราไม่ได้หรอก มีสิบห้าตัวเนี่ย เออ มีตัวหนึ่งอัพไปตัน <laughs> แค่นั้นเอง เออ มัน มันกากอยู่แล้วล่ะตัวนี้นะคุณผู้ชม คือแบบมันช้านะครับ ดูดิ มันเอาไม้จิ้มฟันนะครับ มันเดินโคตรช้า คือทำไมเอง ไม่ อ่า ไม่เดินข้ามเส้นล่ะ แต่ลืมไปเดี๋ยว เดี๋ยวเกมมันจะแบบเล่นยากขึ้นนะ พอบอส พอบอสเดินผ่านได้ปุ๊บนี่ขี้โกงเลย โอเค ตอนนี้ครับ คือบอสมันแบบเดินมาตามเส้นทางนะครับ ก็โดนสอยแล้วครับ คือตอนนี้ครับ คือเลือดจากสามล้านสามนะครับ เหลือสามล้านหนึ่งนะครับ แป๊บเดียว โอเค ผมก็ไม่ต้องกลัวนะครับ สำหรับบอสตัวนี้ก็คือแบบ easy to win นะครับ เออ เลือดเหลือแค่สองล้าน เอาไงครับ ผมว่ามันถึงประมาณนี้ก็น่าจะตายแล้วมั้ง โอเค เดี๋ยวดูกัน อ่า พิซซ่าทำให้หนืดอีกนะครับ อ้าว ค้อนทุบไปอีกครับ ไม่พอใจพิซซ่าของเชฟนะครับ อืม นี่สั่ง complain ปิดร้านเลยปะเนี่ย โอ้โห พิซซ่าร้านนี้นะครับ โดนปิดไปเรียบร้อยครับ แต่ไม่เป็นไรครับ พลังไก่งวงนะครับ กำลังสอยแบบรัวๆนะครับ แล้วก็โดนตอกสดนะครับ แล้วก็ไม่น่ารอดนะก็จะชนะเหมือนเดิมนะครับ โอ้โห ก็ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบครับคุณผู้ชม ก็คลิปหน้าเนี่ย ฮาโลวีนอาจจะมานะครับ ถ้าตัวครบนะ ก็กดไลค์แล้วก็กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคุณผู้ชม บาย